ร้าน Banana Shop เว็บสุ่ม ไอ ดี ไก่ตัน มีทั้งไก่ตันเผ่า วี สี่ ไก่ตันหมัดแวมไพร์ สมอเรือ แล้วก็ ไอ ดี ตึงๆอีกมากมาย เป็นเว็บที่ปลอดภัย รหัสสะอาด มีรับประกันทุก ไอ ดี อย่างแน่นอน และทาง Banana Shop นะครับ เขาก็ยังมีช่องทางจัดจำหน่ายอย่าง Shopee และ Lazada อีกด้วย ข้อดีในการซื้อผ่านทาง Shopee และ Lazada นะครับ หนึ่ง สามารถใช้โค้ดส่วนลดได้ สอง ทางร้านนะครับจะทำการจัดส่ง ไอ ดี โดยการปริ้นรหัสใส่ซองจดหมายส่งถึงหน้าบ้านทุกคนเลย สาม มีบริการเก็บเงินปลายทาง รับสินค้าก่อนแล้วค่อยจ่ายเงิน หมดความกังวลเรื่องการโดนเกรียนไปได้เลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจลิงก์ Banana Shop อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ เอโยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนผมจะมาทำ challenge speedrun โดยการใช้ผล Rocket นะครับล่าบอสตั้งแต่โลกที่หนึ่งไปจนถึงโลกที่สามเลย เพื่อมาดูกันว่าผล Rocket เวลาเอามา speedrun เนี่ยมันจะใช้เวลาไปทั้งหมดกี่นาทีนะครับทุกคน แล้วก็ตามเงื่อนไขเนี่ยผมจะล่าแค่บอสที่เป็นบอส quest เท่านั้นนะครับบอสเงื่อนไขหรือว่าบอสที่เอาไว้ทำของเฉพาะทางเนี่ยผมจะไม่นับเนาะโอเค ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับอยู่ใน map เรียบร้อย ผมก็ขออนุญาตจัดเต็มนะครับทุกคนเพื่อทำเวลาให้เร็วที่สุด โดยที่ผมเนี่ยจะเปิดฮาคิแล้วก็ใส่เครื่องประดับไปด้วย จริงๆจะไม่ใช้นะ แต่ว่ามัน speedrun มันก็ต้องใช้เนาะเพื่อเวลาที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับทุกคนผมจะมีตัวช่วยก็คือผลประตู เราจะได้ไม่เสียเวลาในการเดินทางเนาะโอเค ก็ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวผมจะเริ่มจับเวลาตอนที่ผมย้ายเกาะนะครับ ไปไปเลยอ่าคิงกอริล่าช็อตเดียวโป้งไปย้ายเกาะ
ได้หมดเดี๋ยวใส่ให้ก็ได้
ไป บาร์กี้ครับช็อตเดียว ตุ้มเรียบร้อยไปย้าย <laughs> หาแล้วเยติ ดอกเดียวพอ เฮ้ยไม่ถึง
เฮ้ยไม่โดน
<laughs> เฮ้ยไม่ตายว่ะ
ไม่ตาย
เป็นไปได้ไงวะ
อะไรเยี่ยจีจอกเดียวพอไม่เห็นหรอก
เฮ้ยมันอึดอยู่นะ ปกติทีเดียวมันก็ตายแล้วปะ
เปล่าพี่ผลพี่มาร์ทโง่มาร์ทมาร์ทมาร์ทพี่แค่เท่าไหร่เองร้อยกว่าเอง
มา มารินฟอร์ดครับ เรียบร้อยสองทีไปย้าย
หรอ
เฮ้ย ใส่ประดับโลคูดาวอยู่ปะเนี่ย
ใส่แล้วใส่แล้วเนี่ยใส่แวนโดฟาเนี่ย
นี่วอสามตัว ไปหนึ่ง เฮ้ย ลากลากต้องลากต้องลาก
ไม่ตาย
อันนี้แค่โลกที่หนึ่งนะ <laughs> เดี๋ยวไปเจอโลกสามมันรู้เรื่อง โอเค เหลือโดฟา
โอ้
โอเค ไป ย้าย อาคาอินุ เออ แต่ม้ามันน้อยเกินหรอมั้ง มันเลยไม่ตาย
ใช่
นี่ขนาดอัพ stat เต็มแล้วเนี่ย
ไม่ช่วยเราไม่ช่วยเราเป็น
ไม่ช่วยหรอก
แท็กซี่
<laughs>
เป็นผู้ส่งที่ดี
อ่ะ ไป ย้าย
อืม
โฮดี้หรอ ไอ้นี่น่าจะช้านะ มันมีสองล่าง
ถ้าพี่ฆ่ามันในดอกเดียวก็น่าจะไม่สองมั้ง
เอ้า สวยละ skill สองติด
ตายตายนี่ตายนี่ตายนี่นี่
จะลากมันอัดกำแพงซะหน่อย เฮ้ย skill สองติดกำแพง ติดเพดาน โอ้ช้าเลย ตัวนี้ช้าเลย เอาจริงๆปะ นี่แค่โลกหนึ่งนี่ก็ใช้เวลานะ
อืมไม่ตาย
โลกโลกสามจะขนาดไหนวะ
ยังไม่
ไม่ตายมันไม่ตาย
ไม่ตาย
ไม่ตาย
ไป
เย้สกายนี่
ไป ไวเปอร์ก่อน
ซุบซุบซุบโอ้ใช่ปล่อยเขาวิ่งไปไวเปอร์เถอะเรายืนดูอย่างนี้ดีกว่าซุปแบบมหาศึกพี่ต้นชนไวเปอร์
เอ้ย นี่สามนาทีแล้วนะ
สามนาทียังไม่จบลงหนึ่งเลย
เออ ช้าเนี่ย มาใช้ตัวเมื่อกี้แหละ skill สองมันใช้ไม่โดนอ่ะ มีสองล่างด้วย เนี่ยดูดิ ไวเปอร์ยังตีไวกว่า
เอ้เอ้ไวเปอร์สู้สู้ไวเปอร์สู้ตาย
โอเค เอเนล เอเนล คิดว่าจบปะห้านาที ห้านาทีโลกแรก โอ้ย เอาเรื่องอยู่นะ คลิปนี้มียี่สิบแน่เลย สาม skill สี่ skill ห้า หก เจ็ด แปด skill ไป แฟรงกี้ แฟรงกี้
เนี่ยพี่ไม่ต้องถึงโลสองเนี่ยก็ cooldown เสร็จตลอดแล้วเนี่ย
ห้านาทีแล้วนะ ห้านาทีแน่ๆ โลกแรก โอเค เรียบร้อย จบที่ ห้านาที สิบหก วินาที สำหรับโลกที่หนึ่ง
กลับไปโลกสองกันต่อเลย
อ่ะ stop stop เวลาไว้ก่อน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่โลกสองแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มจากเวลาต่อจากเดิม ตั้งแต่ผมเริ่มวาร์ป โอเค
เมื่อกี้สมอง
จากเวลา
เมื่อกี้สมองโหลดอยู่ <laughs> เมื่อกี้สมองโหลดอยู่
เออว่ะ ลืมธงเวลาไว้อะ ไม่เป็นไร มา อ่ะ เป็นละมี่ เบลละมี เบลละมี
เปลี่ยนผล
โอเค ไป อ่า ฟูจิโทระ แปดนาทีถึงฟูจิโทระ
ได้อยู่อ่ะพี่ผมมีคำถามระหว่างให้ผมว่าพี่ไปลาวากับไปด็อกสี่พี่เรียกอันไหน
ด็อกสี่กับลาวา
ด็อกสี่ด็อกสี่มันจะเป็นท่าเรือฝั่งพังฮาศาสตร์อะพี่ฝั่งแบบฝั่งน้ำแข็งอะแต่พี่ก็ต้องข้ามข้ามแบบข้ามข้ามกำแพงถึงจะไปเจอบอสแต่ลาวาก็คือวิ่งตรงไปได้เลย
เอาลาวา
แต่ลาวาโอเคเรื่อง
ฮะ
ไป
วิ่งเข้าไปเลย
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
อ่ะลืมคนถาวร
ไปเลย เอ้ย
พี่บอกเองนะ
<laughs> สมอเก๋อ อือไป โห ขึ้นสูงซะด้วย ยังดีนะมี skill บิน ไม่อยากจะคิดโลกสามเลยวะ
ชิวพี่ชิวเชื่อผม
ไม่ต้องคิดพี่เดี๋ยวก็เจอไม่ต้องคิดหรอกเดี๋ยวก็เจอ
<laughs> วอร์ดเยอะซะด้วย
ชิวพี่ชิวชิว
โหย นานอยู่ นานจัด ครบยังอ่ะ
อย่าง
เหลือตัวอะไรอีก
นี่
วัดกะโหลก
ว่าประตู ว่ากะโหลก
ของแท้ สิบเอ็ดนาทีว่ะ มา กี่ skill เนี่ย สอง สาม สาม skill ดูเลือดดิ
เลือดไม่เลือดไม่ลดเลยพี่
เลือดไม่กระดิกอ่ะ โอ้โห เออ
ยังไม่ตาย
ใช่ มันยังไม่ตาย
เฮ้ยเปิดเผาวีซีแล้ว
โอเค เรียบร้อย ไป ย้ายโลก ใช่ปะ จบแล้วใช่ปะ
จบแล้วจบแล้วครับ
โอเค จบโลกสองไปภายใน สิบสามนาที โลกแรกเท่าไหร่นะ ห้านาทีปะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้นะครับ ผมก็มาอยู่โลกที่สามแล้ว โลกแรกนะครับ ก็ใช้เวลาไปประมาณ ห้านาที โลกสองก็ประมาณ แปดนาทีนะครับ รวมกันก็ สิบสามนาที เกือบเกือบสิบสี่นาทีเนาะ โลกสามนี่ไม่แน่ใจว่าจะกี่นาทีนะครับ <laughs> โอเค มา เริ่มเลยครับ จับเวลา ไป สี่สิบเอ็ดนาทีในการเคลียร์บอสทั้งหมดสามโลก <laughs> speedrun ยังไงวะเนี่ย สี่สิบเอ็ดนาที โอเคครับทุกคนครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยจะประมาณนี้นะครับ ทั้งหมด สี่สิบเอ็ด นาทีเนาะ โลกแรกเราจบไปประมาณ ห้า นาที โลกที่สอง แปด นาทีครับ รวมกันก็ สิบสาม สิบสาม โลกนี้นี่นานเลยนะทุกคน <laughs> ปาไป สี่สิบเอ็ด นาทีนะครับ รวมทั้งหมด สาม โลก ก็ถ้าทุกคนนะครับ อยากดูผลไหนอีกที่ อ่า พวกผลอะไรนะ พวกผลระเบิดอะไรเงี้ยเนาะ <laughs> ก็แนะนำดูผลดีๆดีกว่านะครับ จะได้ใช้เวลาน้อยๆ อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละทุกคนไม่มีอะไรแล้วนะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ทางช่องต้นไม้สตูดิโอกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย